วินาทีแรกที่เห็นเขา leave ออกจากกลุ่มนี่คุณมีนคิดว่าตัวเอง ชิบหายแล้วเลยหรือเปล่า
<laughs> โดนแน่ๆเลย
จากประเด็นตามล่าคู่รักหนีทัวร์เกาหลี ซึ่งก็เป็นคู่สามีภรรยาที่เข้าร่วมกรุ๊ปบริษัททัวร์ Happy Together แต่ปรากฏว่าก่อนวันเดินทางกลับเพียงไม่กี่ชั่วโมงนั้น ได้ออกจากกรุ๊ปไลน์และไม่สามารถติดต่อได้ เดือดร้อนคุณมินหัวหน้าทัวร์ที่อาจจะพลาดโอกาสชีวิตไกด์ทัวร์เกาหลีมากถึง 5-10 ปีเลย เพราะเป็นคนที่รองรับให้กับนายบอม ผู้ที่เป็นสามีหลังติดด่านตม.เกาหลีนั่นเองโดยชาวเน็ตตามล่าและให้เบาะแสจนล่าสุดสามารถติดต่อคู่รักคู่นี้ได้แล้ว และนี่ก็เป็นแชทที่คุณมินเปิดเผยให้กับทีมข่าวคมชัดลึกได้เห็นว่าสามารถติดต่อคู่รักสามีภรรยาได้แล้ว
เมื่อวานเนี่ยทางคุณบอมกับคุณแอมเนี่ยได้โทรติดต่อกลับมานะคะช่วงเย็นๆคุยกับมินเนี่ยเราก็คุยหาข้อสรุปกันได้นะคะก็คือคุณบอมอ่ะ ยินยอมที่จะกลับแล้วก็มินก็คุยกับทางบริษัทนะคะให้ประสานงานเรื่องตั๋วเครื่องบินเรื่องตั๋วเครื่องบินคาดว่าจะกลับ ในภายในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้นะคะคือสัปดาห์หน้า นะคะ สัปดาห์หน้าที่คุยกัน
เขาบอกเหตุผลไหมคะว่าทำไมเขาไม่กลับพร้อมกับทัวร์
ที่คุยกันน่ะเขา ทำไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดว่าจะแบบมีผลกระทบกับทางทัวร์ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขา ใช่ค่ะไม่ได้คิดว่ามันจะกระทบแบบนี้เขา เข้าใจ ผิดด้วยว่าเราไม่ได้รับรองค่ะซึ่งระบบเกาหลีหรือว่าที่ประเทศอื่นอ่ะคือมันไม่ได้มานั่งเซ็น
เป็นเอกสารแล้วแบบเซ็นให้เรา
เอกสารกันอันนี้เขาแค่คีย์เข้าระบบว่าพาสปอร์ตของคุณบอมหมายเลขนี้เนี่ยคือผูกกับมินเป็น tour leader ของกลุ่มนั้นจะรับรองบุคคลนี้ นั่นนะคะเขาเข้าใจผิด ตรงนั้นแล้วเขาก็ขอโทษนะขอโทษกับสิ่งที่เขาทำลงไปที่เขาไม่ได้คิดให้ละเอียด โดนแน่ๆเลยแต่ก็ยังมองโลกในแง่ดีนะเผื่อเขาอาจจะละเมอหรือเปล่าหรือมือลั่น
กดผิด
กดผิดแต่ก็
ก็ออกสองออกสองเลยป่ะ
50-50 แล้ว ออกทั้งสองท่านเลยค่ะ
อืม
ก็เริ่มพอปุ๊บ เริ่ม ไปเช็คห้องอาหารไปเช็คล็อบบี้อ๋อโอเคใช่แล้วแหละคีย์การ์ดห้องเนี้ย มันถูกคืนมาใบเดียวเลย
อืม
ก็เลยอ๋อใช่แล้วเจอแล้วแล้วก็ขึ้นไปดูบนห้องอีกทีนึง เตียงไม่ได้ใช้แล้วก็ข้าวของไม่อยู่ละเหลือแค่อย่างที่เห็นจากในภาพตามข่าวเนาะจะมีพวกซอง ถุงใส่ผ้าอะไรที่เป็นชุดๆของเขาค่ะ ที่คุยกันเขาบอกเขาอยากเที่ยวต่อ มินบอกถ้าเที่ยวต่อ บอกกันหน่อยไหมคือคุยกันหน่อยแต่ถามว่าตัวมินคงไม่สามารถให้ทางคุณบอมเที่ยวต่อได้อ๋อเพราะว่าเขาต้องเดินทางกลับพร้อมมินเพราะมินบอกแล้วว่าถ้ามินรับรองเขาไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเขาไม่กลับคือเราไม่รู้ว่าตอนที่เขาอยู่ที่โน่นน่ะมันมีอะไรที่เป็นแรงจูงใจบ้างนะคะถ้าเขาไม่กลับปุ๊บเนี่ยคือมินไม่สามารถบินทำงานได้เลยเพราะกลับไปรอบหน้าคือตม.แจ้งแล้วว่า ถ้าคุณรับรองเขาเนี่ยคุณจะไม่สามารถกลับเข้ามาทำงานในประเทศเกาหลีใต้ได้
โดยยอมรับที่ผ่านมามีลูกทัวร์ที่ไม่ได้เดินทางกลับมาพร้อมกัน แต่เขาจะแจ้งล่วงหน้า เช่น บางคนก็ไปทำศัลยกรรม บางคนไปประชุม หรือบางคนก็เที่ยวต่อ
บางท่านเนี่ยอยากจะท่องเที่ยวต่อ อย่างบางท่านเราอยู่โซลลูกค้าบอกเดี๋ยวเนี่ยพี่ซื้อตั๋วไปแล้วเราก็ขอดูเอกสารพี่พักโรงแรมที่โซลพี่จะไปเที่ยวที่ปูซานต่อ นะคะก็มีเหมือนกัน
หรือบางท่านมีเคสไปประชุมหรือว่าไปทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีก็จะมีมาเพราะว่าการมากับทัวร์เนี่ยมันก็จะ save ค่าใช้จ่ายบางอย่างได้ในช่วงแรกที่มาครับจริงๆต้องแจ้งกันล่วงหน้าครับคือต้องมาคุยกับทางบริษัทก่อนว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
condition ยังไงอะไรเงี้ยครับ คือโดยปกติเนี่ยนโยบายของบริษัทเราก็จะหลายๆคนนะหัวหน้าทัวร์ที่ทำเป็นอาชีพนะครับเขาก็จะไม่ได้มีการมาเซ็นการันตีลูกค้า
ใช่จะไม่ ใช่
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าเราก็เห็นใจลูกค้าลูกทัวร์นะครับแต่หลังจากนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการทบทวนมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นในการที่จะแบบ ไม่เซ็นการันตีซึ่งลูกทัวร์ที่ไปก็ต้องเข้าใจกับทาง หัวหน้าทัวร์ด้วยนะครับเพราะว่ามันส่งผลกระทบจริงๆถ้าสมมุติว่า ไปแล้วไม่กลับอย่างเงี้ย